สวัสดีค่ะดิฉันหมอดูฌานทิพย์ร้อยเอ็ดนะคะกำลังดูดวงให้กับลูกค้าเป็นชายนะคะเนาะอัตตะอัตตะแปลว่าตัวตนเป็นดาวอาทิตย์ทายศศักดิ์ฐานทายอาทิตย์อัตตะตกสหัชชะตกลาภะนะคะ อ่าตัวของเราเอง จะสามารถสร้างโชคลาภให้กับตัวของเราเองได้นะคะแต่ว่าได้ง่ายไหมดาวอาทิตย์นั่งทับดาวเสาร์ดาวเสาร์ทายโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์เป็นคู่ศัตรูใหญ่ จะได้แต่ละทีก็เหิดขึ้นคอแต่สามารถสร้างได้ด้วยตนเองนะคะแต่ว่าแล้วก็น้องเป็นคิ้วที่เป็นคนมีความฉลาดหลักแหลมนะคะ
ครับ
อยู่ในตัวด้วยทีนี้อีกอันนึง ตนุเป็นดาว ศุกร์นะคะดาวศุกร์ตกโภคา ตกสุภะ เป็นคนบุคลิกดีนะคะบุคลิกดีก็จะมีทรัพย์สินทรัพย์สินจะมีในแดนไกลบ้าน
ครับ
เกิดที่นี่ไปได้ดีในที่อื่น
ครับ
นะคะเพราะว่าโภคาแปลว่าโภคทรัพย์ตกสุภาสุภาแปลว่าแดนไกลแดนที่เจริญนะคะเกิดที่นี่ไปได้ดีในที่อื่นเนาะแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บของน้องนะเป็นดาวพฤหัส กับดาวจันทร์ดาวจันทร์เกี่ยวกับอะไรดาวจันทร์เกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับผู้ชายเป็นทั้งหลายอ่ะ เช่นเขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นลูกต่อมต่อมลูกหมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่เป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศชายอะไรเงี้ยไม่ดีแล้วดาวพฤหัสเช่นเบาหวานความเครียดความวิตกกังวลอย่างเงี้ยนะคะให้ระมัดระวัง เรื่องมีลูกกี่คนคะ
คนเดียวครับ
ปุตตะเป็นดาวอังคารดาวอังคารก็ทหารตำรวจเป็นช่างวิศวกรวิศวกรรมปุตตะตกทนังนะคะลูกอายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกขวบครับ
ลูกจะมีเงินกว่าเรานะ
ครับ
ค่ะปุตตะตกทนังทนังแปลว่าเงินนะคะลูกดี
ครับ
ลูกนั่งทับสิบสามมหาอุดด้วย
ครับ
ได้บุตรดีเนาะ อ่าแล้วก็ ดาวอีกอันหนึ่ง ดาวกัมมะดาวกัมมะเป็นดาวเสาร์ดาวเสาร์คือทหารตำรวจ
ครับ
นะคะกัมมะตกกระดุมพระกัมมะหน้าที่การงานทำให้มีเงินมีทองนะคะตกมุลละเนาะส่วนสิบเอ็ดราชาโชคนะคะก็คือ นอกจากจะเป็นทหารตำรวจแล้วนะคะ
ครับ
ยังสามารถทำอาชีพอื่นเสริมได้อีกเพราะว่าตกสิบเอ็ดราชาโชคแปลว่าได้แล้วได้อีก
ครับ
เราคิดจะทำธุรกิจเพิ่มเติมไหมคะ
เคยครับแต่ยังไม่รู้จะทำอะไร
เคยคิดแต่ยังไม่ทำใช่ไหมคะ
ครับไม่รู้จะทำอะไร
อ๋อค่ะ ของน้องที่ทำได้นะ นอกจากดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์นี่ของเก่าของแก่เกษตรกรรมเกษตรกรนะ
ครับ
อ่าทหารตำรวจ ติวทหารติวตำรวจนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าคิวน้องเป็นคิวคนฉลาดนะลูกนะ
ครับ
อ่าแล้วก็เกษตรกรรมเกษตรกรวิศวกรวิศวกรรม ขายซื้อที่ดินซื้อมาขายไปขายของเก่าบ้านเก่ามาปรับปรุงรีโนเวทให้ขายไปซื้อมาขายไปซื้อที่มาขายไป
ครับ
ที่ดินที่จะขายดีสำหรับน้องคือที่ดินที่เป็นมรดกตกทอดของคนน่ะไม่ใช่ที่จัดสรรนะ
ครับครับ
เออนั่นแหละอย่างงั้นน่ะขายเราจะได้เงินแล้วก็ของสวยงามทั้งหลายก็จะได้เงินเป็นโภคาดาวศุกร์เป็นโภคาเนาะก็จะได้เงินได้ทองนะคะแล้วก็ อริคืออะไร อริของน้องก็คือ ดาวพุธ ดาวพุธนั่นคือปากคือทอง คือปากต้องระวังเวลาพูดเวลาอาจารย์นี่ต้องต้องระวังปากระวังคำเพราะว่าปากเป็นอริมันจะเสียหายเนาะ แต่ปีนี้ผู้ใหญ่ที่เป็นชายจะให้คุณนะเป็นสี ปิตาเป็นสีปิตาก็คือเจ้านายผู้ชายที่เป็นใหญ่เป็นโตเป็นสีก็จะให้คุณแก่เรานะคะ
ครับ
เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องขั้นเรื่องตำแหน่งดี ปีนี้นะคะ เรื่องไม่ดีคือเรื่องอะไรครูก็ยังห่วงอยู่เหมือนเดิมอ่ะ ก็คือเรื่องความรัก
ครับ
ให้ระมัดระวัง บางทีเราไม่ได้ไปชอบเขาหรอกแต่ด้วยด้วยความที่น้องบุคลิกดีอย่างเงี้ยก็จะมีคนมาชอบน้องต้องระมัดระวังนะคะเนาะเดี๋ยวนะเดี๋ยวคุย
ครับ